เก็บเก็บเก็บ
ปาดหลายแท้ พี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อนี่
มองในพี่น้อง
ปาด
เห็ดหนังไก่อันนี้เกือบแก่แล้วแต่กินอร่อยนะคะเห็ดอันนี้นะผู้
โอ้ยพี่ปีนี้จังใดคือมีเห็ดหนังไก่คือออกกระดอกกระเดีย
ผู้พี่น้องผู้ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรากลับมาหาเห็ดอีกจ้า ได้พวกแกงอยู่พี่น้อง จ้าพี่น้องเห็ดหนังไก่ จอดเรียงกันเลย อ่ะไปไหนไม่ไปเก็บเอา ปูดคุณนะพี่น้อง อู้โหขาวๆจากผักจากเผือกนะแมนเบิด จำนงมาเก็บสิคะ ไม่เก็บหรอ เก็บสิเก็บละแม่ อืม เมื่อไหร่คะจากผักจีผีอยู่ผู้จำน้อง ลายแท้ๆ เห็นอยู่บ่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มาอีกแล้วเด้อจำนง
มาอีกแล้วเด้อจ้าจำนงเจ้าเก่าเจ้าเดิมมากับยายติ๋ม โอมิด sorry สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆ
สวย
มาเก็บเห็ดหนังไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเต็มเลยพี่น้องเบิงเบิงเบิง
อืม เลี้ยงพืชลืด
ปื๊ด
พี่เก็บกองไว้
นุ่งยางขึ้นมาหันหนูกับไง
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
ปาดหลายแท้ พี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อนี่
มองในพี่น้อง
ปาด
เห็ดหนังไก่อันนี้เกือบแก่แล้วแต่กินอร่อยนะคะเห็ดอันนี้นะผู้
โอ้ยพี่ปีนี้จังใดคือมีเห็ดหนังไก่คือออกกระดอกกระเดียเถอะ
ผู้พี่น้องผู้ขาวๆของแมนเบิด
ขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะคะยายจำนง
อ่า ดูจำนงเก็บนะคะ
เอาแล้ว นั่นเห็นพี่น้องสัตว์เลย อิ้ว ใครว่าโอ้ยอยากไปน้ำพี่น้องเด้มันมวน
อืม
ยายจำนงตลกเนาะ
มวนอีหลีแล้ว
มาแม่นดอกเฮา <laughs> ตีถุงก่อนเด้อพี่น้อง
เอา
อืม ปักลักบึงนี่ละมือนี่
อืม
อ๋อ
เก็บเก็บเก็บ
เอาหมอว่านหนูคือบ่เห็นหนูบ่ได้มาหมองนี้
ย่างไก่
บ่ได้มาหมองนี้
บ่
ย่างห้าหัน
ย่างไก่ปลาเห็ด
นี่นี่ฝนตกอันมันก็เลย ขึ้นมาคือบ้านเฮาแหม พี่เอาอันนี้ออกน้ำตีคนมัน
อันบ่แก่พี่บ่เอาออกได้
บ่เกียหนูอุ้ยมันแซ่บพี่ขี้กันค้าง
ขี้ข้างเขาแสบบ่
ใช่
เอาโลดซะ
เอา พาพายายติ๋มเอิ้นขี่กันขางมันก็คือเนาะ
ขี้ไก่ขางคุณนะปื๊ดถูพี่น้องถูเปิดขาวๆในแมนเบิดเลยเด้อค่ะ
อู้
หนังไก่ทั้งหมดเลยนะคะ
ไหนแล้วช้อน
อืมเบิ่งแหน่
ช้อนจ้วกจ้วกจ้วก
ลืมข่าวไม่เก็บเหรอ <laughs> ตัดตีนพี่น้องตัดตีนเห็นหนังไก่นะคะ นี่เห็นไหมสวยสวย สวยเหมือนคนเลยนี่ <laughs> ใส่ถุงก่อน นี่พี่น้องแนวมันแสบนี่ มีดก็มีดใหม่นะจ๊ะ หักเลย
เอาช้อนขูดขึ้น
อ่อนๆพี่ไม่ขูด
ขูด
ขูดเหรอ
ขูดบอสนั่นเด็กจริงเชื่อหนู ขูด
ขูดบ่
ขูดออก
มันจะไม่เสียเวลาเราบ่
บอเสียกระจ้างตัวล่ะเสียเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยก็เสีย
โอ้ยแล้วบ่เอาเนาะ
เอาอยู่แต่เอาน้อย นี่ได้นี่ขูดเนี่ย
ขูดจ้าขูด พี่เรียกกับจำนงก็เรียกขี้ไก่ขางเรียกแบบไม่น่ากินเลย งาม ขูดสะขูด มิดเลยมันบ่ ให้สปอยมันเกิดเองเนาะ
แม่น ไปถึงก็เปิดน้ำล่างไม่ต้องไปขูดอีกรอบนึง
อย่าลืมบอกพี่นะเดี๋ยวลืมช้อนนะ
ขูดไป
เนี่ยอันนี้มันจะเกะนี่เห็นไหม
อืมนั่นแหละ
จำนงบอกว่าอันนี้นะอร่อยนะสเปิร์มนี่
เหมือน ขี้ไอ้แมงวัน
ขี้ไก่ค้างพี่เรียก
ขี้ข้าง
ขี้ไก่ค้าง <laughs> อิ้ว พี่หนาดอกนี่ให้ไงพี่น้อง
ใหญ่เท่าหน้าคนเก็บเลยนะ
หมาคนเก็บกันง่ายไงเห็ดเปิงเซิงอยู่ ไม่เอาเลียวสักอันเนาะ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
เดี๋ยวเก็บไปแล้วถ่ายไม่ได้เลย
นะ
ไม่ต้องมาลง
ก็ เก็บไปแล้วก็เดี๋ยวพี่ถ่ายเลียวให้ สักสิบห้าวิก็โอเคแล้วเลียวอะ
ขูดใส่กล่องใหญ่ๆ
<laughs> ขามันก็เป็นแต่แสบพี่น้อง กองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขูด ฝนกระตกห้ำพี่น้อง ฝนตกลิ้นยีๆอยู่ คันไปเฮ็ดงานนี่ก็โอ้ยพลิกแล้วพลิกอีกได้ ลุกนี่ลุกยามมื้อเช้านี่คันว่าไปเก็บเห็ดหลุด ฝนตกกัน ลุกเสยเนาะ
คนขยัน
คนมันมัก
เป็นว่าเข้าป่าเนาะ
เราอยู่บ่หน่อยๆนี่ก็ได้
แซ่บ ทั้งดอก
นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่
ทำความสะอาดง่ายอยู่ในป่า
อืมแต่อยู่บ้านเรากลัวมันจะไปเลอะเนาะ
แม่น
ฝรั่งพากินพี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้ เวลาเราไม่เห็นคนไทยกินบาดเนี่ยโอ้
ขูดออกเนาะพี่ติ๋มขูดออกเออนั่นน่ะนั่นล่ะ
ไม่กล้าขูดแรงยันหัก
เห็นไหมจืดเดียว
นั่นพ่อแกงเลยพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้
เดี๋ยวพัดนึงนะ
อืม
เมื่อวานก็ย่างเด้พี่แต่บ่ได้ลงมานี่
ไม่ได้ลงมานี่ป่ะ ขูดไปกระเป๋าไปเป่ากระถาพร้อม
เป่าคาถาให้มันได้เยอะๆ
เนี่ยนี่มังปอดนั่นน่ะ
<laughs> ฝนตกมันก็เลยเป่าไม่ออก วันนั้นมาสองคนก็ สนุกสองคนได้วันนั้นนะ
มาสองก็สนุกสองมาสามก็สนุกสามแล้วเนาะ
อืม <laughs> อิ้วตัวนี้มันเริ่มแก่แล้วนะเนี่ย
ใช่
แต่มันก็อร่อยดีมันกรุบกรุบดีพี่ชอบมันกรุบกรุบนี่แหละ พากันทำอะไรคะสาว
โอ้ยพากันเขี่ยขี้แมงวันจ้ะ
เก็บเห็ด
ๆดูหน้าคนสวยหน่อย <laughs>
ใส่แว่นด้วย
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 โอ้
ใส่ทุกวันนั่นแหละ
พากันคั่วไก่
นะ
ลกขนอย่างดี
ลุกคนลุกคน พี่น้องเบิ่ง
ดูมืออาชีพเขาทำน่ะนะเบ้ยผู้
ลูกอะบ่ได้เอาทุกดอกเลยถ้ามัน เนี่ย ถ้ามันอย่างนี้มันก็เอา
ดูมืออาชีพเขาทำนะปึ๊ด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 
ขามันนี่
เราละกลัวแต่อัน
มัน
กลัวแต่มันจะหัก
รุดรุด
กลัว
รุด
เริ่มกรอบเลยเริ่ม เริ่มเผาแล้ว
ถ้ามันเฒ่า
อืม
ถ้ามันเป็นหนอนข้างในหนูก็บ่เอา
มันจะเริ่มกรอบ
เบิ่งกล่อง
ไปเนี่ยแป๊บเดียวมันทอดเนี่ยทิ้งเลย
อืม
ก็ เอาไว้สักไปให้มันลอย
ไปที่บ้านกลัวแต่มันไอ้นี่นะ กลัวแต่มันเวลาขูดแล้วมันกระเด็นนะนะ
มา ขามันแข็งนะพี่
แม่
ขามันแซ่บเจ็บมาก
ขามันน่ะแซ่บ
ดูสิคะมืออาชีพนะ ทั้งเป่าทั้งขูด <laughs> ขูดเอาขนออกนะคะ ขนไก่ <laughs> Hedgehog Hedgehog ก็เม่น
Hedgehog mushroom
Hedgehog mushroom ฉลาดเนาะเอาช้อนมาขูด <laughs>
นี่นี่บอก
นี่อันนี้อ่อนเนาะ
เทาๆก็เอา
ถ้าเท่าก็เอา
เอาไปเอามาหนัก อันเทากระจกถิ่มไปเรื่อยพ่ออันนุ่มเนาะ เนี่ย <laughs> อุ้ยมาแอบถ่ายกัน
แอบถ่ายแอบถ่าย
เนาะพี่เฮาที่จริงเห็ดหนังไก่เฮาบ่เคยเห็นมันออกหลายจังซี่เนาะ
อืม
ปีนี้มันออก
ปีนั้น
ปีนี้เห็ดหนังไก่ออกเยอะ
แต่ว่าปีนี้ออกหลายมันจะเป็นปีบ่พี่
เป็นปีของเขา
อืม น้องมาขาขาเพิ่นแข็งดี แซ่บ
ไปอย่าเอาเอาไว้มันเป็นสปอย นี่พี่น้อง อีกหนึ่ง กลุ่มนะคะ พูนขาวๆแล้วก็นี่ เห็ดหนังไก่นะคะ กำลังงามๆพี่น้องสวยๆเลยนั่นน่ะ อืมเอาไว้ก่อนก็เก็บเลยเก็บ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 
ขามันน่ะพี่ขามันน่ะโอ้ยอวบมาก
นี่ดอก
Hedgehog Hedgehog เห็ดไก่เห็ดไก่ โอ้ยจำนงพายเซเลยมื้อนี้
พี่น้อง
โอ้ยเต็มถุงเลย
<laughs> จำนง จำนงโดนกิน
ยังไม่
แล้วเพิ่นก็เอิ้นหนูก็ว่าโอ้ยเพิ่นอยากนักบ่เพิ่นจะไปเอาแนวอื่นบ่
เอาพี่ติ๋มเอาใส่ถุงแม่ ขูดนี่แล้วนี่นะ
พี่เพิ่นโคตรยัง
มันสิบ่แก่บ่หึ
อ
บ่แก่ดอก
แก่ได้
ืม ไม่แก่อันนี้มันถือฝนซื่อๆพี่
นี่พี่น้อง
ไม่แก่เขา
อืม
แก่เขาบ่
มันอันนั้นมันถือฝน
ล้างแล้วก็ลวกใส่ตู้ไว้
อืม
แก่หลายก็ไม่ต้องเอา
เบิ่งคุณอ่ะแก่จังได ไม่แก่มันถือฝนซื่อๆ
แม่นบ่บุ
ใช่
ใส่กระคักเอาอยู่ติเนี่ย
เนาะเอาละเนาะ
มันบาน
นี่ บานนี่ละมันได้หลาย
มันจังได้เต็มตาเร็วว่าติ
ใช่
เต็ม
ขามันแข็ง
อืม
มันถือฝนซื่อ
ครับบ่ถึกฝนนี่ก็สิแห้งเลยนี่เนาะ
แข็ง
อืม ถ้ามันล่มเนาะ
อืม
มันหอมหอมเนาะ เอา
Thank you ค่ะ ลอดป่าลอดดงพี่น้องเอ้ยหาเห็ด ไปหม่องอื่นบ่รอดได้นี่หาเห็ดนี่
พี่ติ๋มไปทำงาน
หมด หกปานได้ก็หมดโอ้
ถามตื่นเอาพี่ติ๋มตื่นลุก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 
อืมบ่ลุกแล้วไปทำงานนี่บ่ตื่นเช้าพร้อมเก้าโมงยังตื่น
โอ้ ย ตอนนั้นเขาว่า ไปช้อปปิ้งขนาดช้อปปิ้งไปในช็อปไปบ่ได้ตากฝนเด้ฝนตกบ่ไปดอกเพิ่นว่าบ้านเพิ่นได้ย่าง
อืม อืม บัดยามเก็บเห็ดละตกปานใดก็มาติ
เออ เก็บเห็ดเหรอ
ฝนตกได้พี่ติ๋มตกกระไป
หา
<laughs>
มาเด้อบาดนี้ได้เนาะ
เห็ดมันปูแก่หมดเลยพี่น้องจ๋า ดูสิเนี่ย ก็ได้อยู่เลือกเอาก็ได้อยู่นะจำนง
นั่นก็แม่นมันเกิดไม่ก็มี
นี่ซุ้มเจือดใหม่นี่ ผู้พี่น้องมึงเนี่ยป๊าดที่ดอกบือ ฝั่งนู้นก็น่าจะได้อยู่นะเลือกเอานั่นนะป๊าด พี่น้อง
มันถืออันนี้พร้อมได้
อุ้ย มันโดนฝนมันเลยแก่เร็ว
น้ำร่องน้ำมันไหล
อืม พี่นะพี่น้องเรื่องเรื่องเออหือเฮเมนเบิดปุ๊บทั้งเทิงผู้
อืม เนาะ
ผู้ผู้
มันถ้ามัน อันนี้แห้งมันก็จะเป็นเชื้อราเนาะ
อืม อ่ะตัดขาว
ป๊า ด น่าเสียดายไม่เอา
เนี่ยเนี่ยแข็งอยู่อ่ะ
ความไปเลยนี่นี่เขาจะพาไปนี่แหละ
ไปค่ะไปค่ะไปป่าน้ำมันละ
โอ้ยพี่ติ๋มอยู่ตะนองเขาป้าเบิ่งแน่น้ำจังสี่กะ สิมุนดังใดล่ะแวนกับพ่อแวน โอ้ยพ่อแม่พี่น้องโอ้ย แค่อีหยังเอาเอาเอา
มัน มันขึ้นไปผู้เฮ็ดนะ
สวยๆงามๆปาดเอาเออเออขากับพ่อหัวเขาโอ้ตายละ โอ้ยเอาไปกับไป
ขากระข้างหัวเขา
ไปน้ำหนูบ่นี่ ว้าย
อันไหนมีแต่ดอกงามๆไปโลดไปเอาโลด
พี่ติ๋มพี่ติ๋มอยู่หนูใจตะจังสี่ล่ะ ได้ที่ไหนดิคะ พ่อแม่พี่น้อง คนก็มักมนน้ำนั่นนะ
เอาเอื้อบเอื้อบ
เดี๋ยวเด้อน้ำเด้อนี่ โอ้ยเนาะ มันจำ
อิ้
อยากได้ก็อยากได้ค่ะคือ
ว อืมอ่ะปีนปีน อ่าตอนนี้จำนงจะปีนป่าแล้วครับผม
ข้าวกินเด้บาด ยามได้ยามนั่นหมูตะนองเขาปลาโอ้ยขา
อิ้ว อิ้วมองแป้นๆแล้วพี่หาด้วย
อือ คุณอ่ะ แต่ว่า
หาดอกงามได้นั่น
แต่ก็เก่งพร้อมเด้
แต่มันก็มักเด้หนูน่ะ
เออ
มักอันบ่ยอมแพ้มันแหม่
อิ้ว
เออ
คนอยากได้เนาะ เอาคุณพี่สวย
thank you ค่ะ
แล้วก็ถุงก็จะเอาไปทำไมจะว่า
ก็เอามันดันน้ำเด้คุณพี่
ดันน้ำ
เดี๋ยวเด้อ คนก็มักน้ำน่ะนะแบบนั้น
อ่ะ อ่าไทยเก็บก็เก็บ ไทยเอาขนออกก็เอาขนออก อ่า ไทยถ่ายวิดีโอก็ถ่ายวิดีโอ
โอ้อยากเป็นผู้ถ่ายวิดีโอเด้
อ่ะ มาถ่าย
น้องบอกว่าอยากเป็นผู้
โอ้ ขาพี่มันเจ็บมันบ่แม่นบ่เจ็บเลย
จ้าเอ๋
จ้า
<laughs>
แต่กับมวนละมักมัก
เข้าป่าพี่น้องเข้าป่า ให้สาวบุรีรัมย์เข้าป่า
เฮาบ่เข้าป่าเฮาบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้อยู่นำ
หมดแล้ว
ถนนลาดยางเด้อพี่น้อง
<laughs> พออีกก็ถึงอีกจ้า
พี่ เออเออ อันนี้น้ำอันยังไว้แลนๆไหม
น้ำหมักแบกบุรี
เข้าไปในนั้น มา
น้ำเกาะเตา
โอ้ยอ่ะ
อิ๊ว
หน้ามันสวยมันอ่อนนะ อืม โอ้ยติ๋มให้หนูเห็ดไปตัวอ่ะ
อืมมันเรียงเรียงเลยเนาะ เก็บก่อนเก็บก่อน อันงามๆนี่
โอ้ยแต่เป็นเห็ดที่ถึงปีที่แล้วเนี่ยเอาไม่หวาดไม่ไหวที่นี่
อืม น่ะดอกงามๆนี่แป๊บพี่
โอ้ยบางไงกำลังออกของมันเยอะแยะ
อืม กำลังงามกำลังสวยเลย อืม ตึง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 พี่น้อง พี่น่ะ พูนเหยียบเห็ดสลัดยายติ๋มเอ้ยพู เอิ้นคนตัดขา ตัดขาค่ะตัดขาตัดขาเห็ด <laughs> นั่นเอาแน่นั่นนะ ยืนยิ้มอยู่หันละ
เอาแล้ว
ดอกงามๆนี่เก็บ เก็บก่อนซะ
เพิ่นกินให้เจ้าสิเพิ่นเพิ่นให้
<laughs>
นี่ยังอ่อนเต้นอยู่เลย
อืม กำลังพอดีแกงได้นี่
ง่ายด้วยนี่
อื่นกันไงมื้อนี้ยังหน่อยอยู่วะติ
ทำงานละ
เนี่ยดูสิคะเนี่ยเห็ดเนี่ย มีแต่หนังไก่ทั้งหมดเลย
เอาไปไว้กินเราเอง
เนี่ยก็ตัดไปเลยอ้าว
โอ้ยเนาะใส่แว่นก่อนนะ
ดูสิ อืม
แว่นก็เป็น มีน้ำพร้อมโอ้ย เห็นแจ้งอยู่เด้อล่ะ
เป็นไดคะคุณจำนงขา
มวนคัก
มวนคัก
มวนมวนมากๆเลย
เจอเป็นสายพืชเลยปะติ
โอ้
พืชเลือด
ขึ้นไปมองข้างคลองแห่งอู้เสียงพี่ติ๋มกับพี่อ้อยว่อน <laughs> ว่อน โอ้ยไก่แห้ง แต่ว่าเห็นเห็ดเนาะก็เลย
ก็เลยมวนเนาะติ
เก็บ จังใดก็อยู่ไกลทางหรอวะ ถ้าบ่พอมือก็ได้
จ้ามีไหม เดี๋ยวตัดตีนตรงนี้ก่อนตัดตีนเห็ดก่อน
อืม เนาะก็เฝ้าอยู่เด้พี่
เฮาก็ได้แต่เฮ็ดอันนี้เฮาก็แซ่บแล้ว
ดีหนูภูมิใจ
บ่เฮ็ดเผิงหวานบ่ได้ก็สร้างมันเนาะ
จากนั้นหนูชอบอันนี้
อืม อันนี้ถุงที่สองแล้วพี่น้อง บ่ได้เต็มดอกว่ามันหนัก <laughs> ได้แต่ละครึ่งก็เอาไปไว้
เอามาสิบถุงเราก็จะได้สิบถุงเด้พี่
อืม
เพราะว่าเขาใส่ถุงละน้อยเอา
ถุงละครึ่งบ่ครึ่งซ้ำเนาะ
บ่ใส่ใส่สามดอกก็เป็นถุงด้วยกันได้ละ
ฟ้าเบิ่งในพี่น้องนี่ห้อยมัน
เราให้ คำๆเด้อพี่น้อง
อันนี้ห้อยมันเด้อนี่เด้อห้อยตัดเด้อนี่
มันเกิดใหม่เด้อพี่นั่นน่ะ
อืม
พี่ติ๋มจะคือได้โอะๆแท้
<coughs> เดี๋ยวเอาเอา
หนูคือได้แต่โอะโอะ
<laughs> ขยันคักเนาะจำนงเอ้ย เรื่องเฮ็ดนี่
ไม่ต้องพูดถึง
แต่ดอกคัก
ส่วนไปสปงสปิงไม่ต้องส่วนดอก บ่ฉันนะเรียกหลายคนไปทำความสะอาดบ้านเหมือนกันซักผ้าถูบ้านก็ว่าไป แต่ว่าไปเก็บเห็ดนี่ว่างบ่ว่างก็ไปทิมไปหั่นล่ะ
สิโยะคนไปเข้าน้ำอีกก็นะ
แต่ว่าหนูเห็นเห็ดหนูก็หมุนพี่แต่หกปานใดหนูก็หมุน คุ้มเอาจะหมดทุกดอกเนาะบ่
เอาเบิดบ่เมื่อกี้นี่นะ
เบิด ปีนหมุนเจ็บปานนั้นบ่เอาจั่งใด บ่แต่ว่ามันงามพี่มันอ่อนถ้ามันเฒ่าแล้วหนูก็บ่หมุนดอก
อืม
มันเป็นตาหมุน ย่านแม่ใหญ่ติ๋มเพิ่นไปยากเด้อนี่ เป่าออกให้นำ
Thank you เสียงลมบ่หรือเสียงน้ำ
ลมลมลมมันพัดใบสน สนสถานฟ้า
อืม ได้เยอะแล้วใช่ไหมไหน
ถ้าเยอะก็ยังไม่พอจะเอาอีก
ได้เยอะอยู่ เจ้าอีกโอเคไปเรานี่เห็ดอะไรนี่ ผึ้งนี่นี่ อืม อุ้ย ผึ้งส้ม แก่แล้ว แต่ขูดเอาได้อยู่นะ
เอา
ไม่เอา ผึ้งส้ม ขาลาย ไม่เอาเอาไว้เหมือนเดิม พี่น้องเห็ดผึ้งส้มขาลายนะนี่ แต่แก่แล้วไม่เอาค่ะนี่พี่น้องเห็ดเหลือง บ้านยายติ๋มเอิ้นเห็ดหนังงัวได้จ้านี่ มันจะออกขึ้นขึ้น เห็ดหนังงัวหรือว่าเห็ดคา แต่อยู่บ้านนะเห็ดคาก็สิเป็นเห็ดคาเด้อจ้าเห็ดหนังงัวก็คือเห็ดหนังงัว นี่พี่น้อง รุ่นนี้แซ่บ อาจำนงจ๋า เนี่ยงามงามผู้เด้ผู้สองสามดอกผู้มีแต่ดอกงามๆหนาๆอันงามๆหนาๆนี่เอาโลดนี่ ผู้ อ่ะ
ไหน เอา เกี้ยวค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
หนาเนาะผู้สองดอกผู้ไปเอา
โอ้โห
ดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆนี่อ้อๆนี่ อ้อๆเอ๊ะๆนี่ พี่น้องสองดอก เห็ดนางงัวเห็ดดิน อันนี้ยายติ๋มเอาให้สาวบุรีรัมย์นะคะ สาวจำนงค่ะ นู่นสาวจำนงอยู่นู่น <laughs>
อืม
อิ้ว
จำนงอยู่นี่ค่ะ
จำนงอยู่นู่นค่ะ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดหนังไก่ที่เราเก็บมา ยายติ๋มยังบ่ทันล้างจ้า กลับมาไข่แตกพี่น้องเอ้ยได้สองถุงเทสโก้จ้า ก็พอกินอยู่จ้า ยายติ๋มบ่เอาหลายยายติ๋มหนัก แล้วก็ค่าแต่ถ่ายวิดีโอพี่น้องเอ้ย เฮาเอาเฮาก็ ขูดขูดขูดอัน อันนี้มันออก อันที่มันเป็นแหลมๆใต้ท้องมันจ้า เห็ดอันนี้มันแข็งพี่น้อง กินกระแซบแซบกรุบกรุบจ้า เดี๋ยวยายติ๋มก็สิล้าง แล้วก็สิลวกไว้ เข้าช่องแข็งไว้จ้า